ค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เสาร์วันหยุดที่สดใสนะคะ วันหยุดของใครหลายๆคนเนาะ อ่าเฮาบ้านไรไปเขากะบ่ได้หยุดค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นมาแต่เช้าค่ะ มื้อนี้ก็มาเอาหญ้าค่ะ มาเอาหญ้า คัตเตอร์นะคะ อันนี้คัตเตอร์ได้หนึ่งเดือนนิดๆนะคะหนึ่งเดือนครึ่งนะคะหนึ่งเดือนครึ่ง กะกำลังให้ไฟค่ะพี่น้องนะคะ ให้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะเนี่ย กำลังสูงค่ะ กำลังยืดนะคะกำลังยืด จังน้อยกะประมาณสองอาทิตย์นะคะสองเดือนสองอาทิตย์ได้สองเดือนเนาะกะสิ เริ่มซ้อมดอกค่ะกะสิเริ่มซ้อมดอกคือจังอันนี้ค่ะ อันนี้อาจจะเอามาแล้วแก่แล้วนะคะ ก็เลยซ้อมดอกก่อนหมู่นะคะ ซ้อมดอกก่อนหมู่ นะคะ พี่น้องเสาร์อาทิตย์กะบ่ได้หยุดดอกเนาะค่ะกะมาอยู่สวนนี่นะคะอยู่สวนอยู่ไร่ค่ะ ความสุข ความสุขทั้งใจเนาะ อยู่กับธรรมชาติค่ะมื้อนี้ก็บ่แดดหลายค่ะพี่น้องบ่แดดหลายนะคะบ่แดดหลาย ก็ได้ผลอยู่ค่ะโซลาร์เซลล์อันเดียวค่ะ ประมาณหกร้อยบาทนะคะใหญ่ใส่แปลงนั่นแล้วก็หันใส่แปลงนี่ค่ะ ปักหลักอยู่บงเดียวค่ะ แต่ว่าหันไปหันมารอบทิศเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ประหยัดเนาะประหยัดเอากับบ่ลงทุนหลายค่ะ อันนั้นก็สอยทองค่ะสอยทอง อ่าเดือนหนึ่งคือกันค่ะ พี่น้องเดือนหนึ่งคือกันนะคะ เดือนหนึ่งคือกัน ซึ่งกำลังจะใส่ไฟค่ะรอคิวค่ะรอคิวให้ให้คัตเตอร์ก้อนแล้วก็สิใส่ให้สอยทองค่ะ ตามคิวนะคะ กะว่าสิสั่งมาอีกอยู่ค่ะ พี่น้องว่าสิสั่งมาอีกอยู่ ให้ได้ ใส่ไปพร้อมๆกันเนาะใส่ไปพร้อมๆกัน ให้สูงแน่ขนาดบ่ใส่กะกะบ่สูงหลาย ขายดอกกะบ่ได้ราคาปานใดค่ะ พี่น้อง นะช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ ถึงแปดสิบนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็ ร้อยละค่ะ ขึ้นแล้วนะดอกไม้ช่วงนี้ก็สิแพงแน่เนาะพี่น้องเนาะใกล้สิเข้าพรรษาค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเลยเนาะค่ะเนาะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ติดโทรมา สอบถามก็ได้ค่ะบ่แม่นว่าโทรมาแล้วต้องซื้อบ่บ่จำเป็นค่ะ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ว่าสิปลูกจั่งใดพื้นที่จั่งซี้เหมาะสมบ่นะคะ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ โทรมาไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อหรือว่าใครจะทดลองปลูกกะ ขายค่ะห้าสิบหน่อหกสิบหน่อนะคะอ่าร้อยหน่อหนูก็ขายค่ะ ขายทุกหน่อขายทุกออเดอร์เลยนะคะ ค่ะ บางคนนะคะพ่อพี่น้องก็สิว่า โอ้ยนั่งเว้าแวะแวะแวะอยู่นี่ เป็นไผอยู่จังหวัดใดนะคะ หนูกะอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจังหวัดที่อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะร้อน เฮาปลูกได้ส่ำนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็นมากาเร็ตชมพูนะคะ นี่กำลัง นะกำลังจะออกดอกแล้วนะคะกำลังจะออกดอกแล้ว ได้สองเดือนเนาะได้สองเดือนค่ะพี่น้อง นะคะ เขียวค่ะ เขียวงามนะคะ ปลูก อันนี้ก็ปลูกประมาณเดือน เมษาเนาะพี่น้องเนาะปลูกในหน้าร้อนเลยค่ะ หน้าร้อนสุดๆเลยนะคะเฮาก็คิดว่าสิบ่รอด แต่ก็รอดมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ ต้นก็ เขียวหนาอยู่ค่ะ แปลงนี้นะคะ ถัดไปก็ มะกะเร็ตชมพูล่ะค่ะฝอยทองค่ะ คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์อ่ะ ค่ะ ชมพูนี่ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ เมื่อนี้ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องบ้านไร่ไปเขาของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ